อะไรเนี่ย ฮะ ลูกลุมล้อมเลยค่ะ แม่ก็จะนอนซะหน่อย นู่นน่ะไอ้ต้นนู้นข้างบนหลังคากำแพงแม่โอ๋อะนิ้งหน่องไปละ เผลอไป เผลอไป เปลี่ยนกระถางแล้วมือหนักไปนิดนึงมันเลยหักดังเป๊าะ สู่สวรรค์แล้วตอนเนี้ยอ้า อ่ะดูสิอะไรคะ เนี่ยเนี่ยไอ้นี่กินข้าวแล้วน่ะ ไอ้นี่กินข้าวแล้วแล้วขึ้นห้องขึ้นมาเนี่ยเช็ดเท้าหรือยัง ดูดู ไปนั่งรอก่อนปะไปนั่งรอพี่เพื่อนแม่เก็บที่นอนก่อนไปไอ้จิ๋ว น่ะ ดูดู ไม่มีขนมทิพย์หรอก ไม่มีขนมทิพย์หรอกอือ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  นั่งรอดีๆก่อนนั่งรอดีๆก่อนไม่เอาไม่กัดมือเข้าใจปะเดี๋ยวเขาเก็บที่นอนก่อน เขาเก็บที่นอนก่อน นะเข้าใจปะ ออกไปเอาเครื่องดูดฝุ่นฝั่งนู้นแป๊บเดียวยัง ฟัดกันนัวเลย ยังอีก ไปเข้าที่ไอ้จิ๋ว ไป ไปเข้าที่ไปนั่งไปนั่งคอย นั่งดีๆนั่งนั่ง ยังอีกไปนั่งไปนั่งไม่มีอะไรให้กินทั้งนั้นไปเลยนั่ง สั่งสอนกันมาดีจริงๆนั่งลง นั่ง นั่งยังไงนั่งยังไงคอยยังไงนั่งยังไงเร็วๆนั่งลงหันษา หันษานั่งลง เดี๋ยวโดน นั่งดีๆนะ นั่งไว้นิ่งไว้คอยนะยัง นอนไปเลยนะ คอยนะ คอย คอยนะ พาเพลิน หนูไปเอาตุ๊กตาแครอทให้แม่ก่อนไปตุ๊กตาแครอทตรงนู้นไปเลย ไปเร็วลุกลุกเอาตุ๊กตาแครอทให้แม่ก่อนเร็ว ไปเอาตุ๊กตาแครอทให้แม่พาเพลินอึ๊บลุกตรงที่นอนหนูตรงที่นอนหนูลูกนู่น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 พาเพลินนู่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 นเดี๋ยวพี่แม่จับไปจิ๋วไว้ ไปนู่นข้างหลังหนูข้างหลังหนูเร็วเร็วหันไปข้างหลังหนูไม่ใช่ไม่ใช่นู่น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 บนที่นอนหนูนู่นข้างหลังข้างหลังพาเพลินข้างหลังไม่ไม่ yes ไม่ใช่อันนี้สิแครอทแครอทไม่ใช่แครอท นั่นแหละข้างหลังอ่ะข้างหลัง เดี๋ยวอ๋ออ๋ออ๋อชลมุนไอ้จิ๋ว หยุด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 นะ หยุดโอ้ยเนี่ยก็บอกป้าเขาว่าพยายามอย่าเอามาให้ส่งพร้อมกันแม่โอ้ไม่ไหว มันเก็บห้องได้แป๊บเดียวมันก็พังห้องอีก
ช่วงนี้ดูคลิปแบบไม่มีซับไปก่อนนะคะ
เนี่ย
แม่โอติดภารกิจส่วนตัวเยอะมากเลยค่ะ
กว่าจะลงบ้านได้เดี๋ยวต้องเก็บที่นอนใหม่อีกรอบหนึ่งอีก ไม่เก็บก็ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้สึกว่าไม่สบายตานะคะทุกคนนะ แล้วก็ขนด้วย มันต้องเก็บตลอดเวลา ดูดู ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วทำพี่เหรอทำพี่เหรอทำพี่เหรอ ไม่เคยฟังอะมันกลัวแม่อยู่ที่ไหนนอกจากถือไม้เรียวอะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ยังกลัวอยู่นะเสียงกรี๊ดตอนนั้นที่มันฉี่บนที่นอนนะคะแล้วแม่โอก็ตัดกล้องไปนั่นใช่ปะเสียงกรี๊ดอันนั้นอะเวลามาเปิดอีกครั้งหนึ่งอะมันก็จะรีบวิ่งเข้าไปเพราะว่าตอนนั้นโดนทำโทษหนักไง โดนตีหนักไง ดูเห็นไหมเห็นไหม ไปโยบิวบนนู้นเดี๋ยวโยนให้ ไป เอามาให้แม่โยนให้มา มา น่ะน่ะเอามาให้โยนให้ มาโยนให้ อ้าวไปคอยคอยนะคอย ไปคอยตรงพี่เพลิร์นนู่นไป เออคอยคอยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย อ่ะพาเพลิน พาเพลินทำไมทำหน้างอแม่อุตส่าห์แยกออกให้ โอ๊ย อ่ะพาเพลินพาเพลินรับลูก อ่ะหนึ่งอ๋อ พาเพลินพาเพลินเร็วเร็ว ไม่ทันน้อง เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวแม่ออกจากห้องน้ำแล้วเตรียมลงไปกินข้าวกันนะ เอาไป ไปเลยโอ้โห ไปลง ลงไปกันเลยนะเดี๋ยวตามลงไป โอ้โห ดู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  อ่ะไม่ได้เอาเชือกจูงมาแป๊บหนึ่งอ้าวถือไปให้น้องเออไปไอ้จิ๋วไม่แย่งพี่ ไปหันษา ไม่แย่งพี่พี่เพร์ลลงไป เออ ไม่แย่งไม่แย่ง เออลงไปเลย ลงถ่ายรูปกับน้องก่อน นั่งลงเออ นั่งลงหันษานี่เออหันษานั่ง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงคอยคอยนะแม่นับนะคอย
คอย
คอยเอ้ยสวยสวยสวยเก่งเก่งเก่งมากโอ้ยหนึ่งสองสามสี่
สี่สี่เอง
เอาใหม่นะ action นะขออีกนิดนะ
นี่คอยดีๆคอยดีๆ
อ่ะ อ่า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 ผู้กำกับจัดการหน่อยเออเดี๋ยวช่าง
มัดรวมแล้ว
อ่ะมาเออ เออ
มัดรวมกันแล้ว
เออเออมาเป็นตัวเดียวกันเลย
นะ
เอาคอยก่อนคอย
คอยคอยคอยดี
หันหันปกหันฝาข้างหน้าหน่อย
คอยดีๆคอยดีๆ
เอออ่ะนะคอยนะเดี๋ยวรอนะ
คอย คอย
หนึ่ง
คอยก่อนคอยดีนิ่งนิ่งคอย นิ่ง
หันษา
นี่ สามไม่เรียกนี่คอย
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สอง สาม โอ้ย เออเออไปเลย ไปหาป้าจ่านุ่นไปแล้วแล้ว อ้าวอ้าวเข้าไม่ได้แล้วอ้าว ชอบมุดถ้ำจริง เออเออมามา มา ฮ่าเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ร้อน โอ้ยกระโดดข้ามอีกแล้ว กระโดดข้ามพี่มันอีกแล้ว เอากระโดดข้ามพี่เพลิร์นอีกรอบเร็วเร็ว ผิว อ่ะกินน้ำกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำเออ เติมพลังกันหน่อยเออแล้วเดี๋ยวมันก็พ่นน้ำใส่หัวพี่มัน น่ะเห็นไหมเห็นไหมมันอมน้ำออกไปเห็นไหมเนี่ย ดูนะแล้วเดี๋ยวมันก็ใช้วิธีอมออกไปอมน้ำออกไป เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันพาเพอมันก็เลยเปียกไงคะ เออไปไปเล่นกับน้องไป ไปเล่นกับน้องไป ตัวสูงเท่าพาเพลินแล้วโตกว่าพาเพลินแล้วแต่ว่าหน้ามันยังเป็นหมาเด็กอยู่นะตอนนี้เจ็ดเดือนแล้ว เอาไปหาป้าจันอีกแล้วอู้
แกะเดี๋ยวเป็นไม้กินเป็นไม้กิน
โอ้ยพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วหยุดหยุดไม่ต้องไปยุ่งกับเป็ดแม่ อ่ะเก็บ
มานี่มา
เก็บทุกสิ่งหิวข้าวเหรอจิวหิวข้าวเหรอ จิวหิวข้าวเหรอ แล้วใครจะทำข้าวให้หนูอ่ะใครจะทำข้าวให้หนูอ่ะปล่อยไม่ได้ทุกคนปล่อยไม่ได้นะปล่อยไม่ได้นะ เออเออเออเดี๋ยวอีนี่มันเร็วอย่างกระลิงอ่ะนะอ้าวหลุด เห็นไหมปล่อยไม่ได้เชือกหลุดแล้วไปหาป๊านู่นหิวข้าวป๊าไปให้ป๊าป๊าไปหาป๊าไปให้ป๊าทำข้าวให้ไปไปให้ป๊าทำข้าวให้
มามาที่
เร็วๆให้ป๊าทำข้าวให้
มา ทำข้าวให้จะมาแย่งทำไมล่ะ
ไปไป ทำข้าวให้เออทำข้าวให้ก่อนไปพาเพลินขึ้นบ้านพาเพลินขึ้นบ้านก่อน
มาเพลินคอยดูน้องกินข้าว
พาเพลินอ่ะคอยดูน้องกินข้าวอีกเดี๋ยวแม่ก็ต้องให้ขนมล่ออีก ไม่กินข้าวเหรอหันษา ใส่ชามพี่เดี๋ยวพาเพลินมันก็กินหรอก อ้าวเติมวิตามินด้วย
ถามพี่ถามพี่
เออพาเพลินคอย ของน้องลูกของน้องอ่ะหันษาเติม ขวดสีชมพูอ่าวิตามินบำรุงขนและผิวหนังนะคะ อ่าหนึ่งเม็ดสำหรับน้องหมาที่ยังไม่ถึงสามสิบโลนี่ นี่ นี่ค่ะอ่ะ
ไม่เอา
พาเพลินไม่เกี่ยวลูกอันนี้ของน้องเดี๋ยวหนูไปกินขนมกับแม่
นั่งลงนั่งลงก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ มืออ่ะมือไม่ใช่กระโดดอย่างเดียว
ไปไปไปพาเพลินไปเอาขนมกับป๊า
เอาเลยมานี่มา
มามานี่ไปเถอะไปตามป๊าไปนู่นป๊าตามป๊าไปนู่นป๊าทำอะไรเออไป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 
มานี่มา
นี่ กินแป๊บเดียว เห็นไหม รีบกินไปไหนเนี่ยเดี๋ยวแม่เปลี่ยนชามข้าวเป็นแบบกินช้าดีกว่าไหม ผลไม้อยู่ตรงนี้ก็ว่าป๊าให้ตามไปเอาอะไร พาเพลินนี่นี่นี่ผลไม้อยู่นี่ มา
คอยเขาเอ้ยเดี๋ยว ช้าช้าช้า
เอาจิ๋วกินข้าวหมดแล้วเหรอ โหได้ผลไม้ล้างปากอีก
อ้าว แย่เนี่ย พอ
พี่เพลินขึ้นบ้านกับแม่ก่อน
ไปพี่มันพี่ไม่ไปขึ้นบ้านกับแม่ ไปขึ้นบ้ แม่ก่อนนะ
ไปพี่เพลินขึ้นบ้านกับแม่ก่อน
กินบ้างเอาไว้ไปบ้าง
เออให้ อ้าว ขึ้นบ้านไปเร็วเออเดี๋ยวน้องตามขึ้นไป พร้อมกันไม่ได้ค่ะแม่โอต้องเช็ดตัวทีละคนไม่งั้นจะ วุ่นวายแล้วมันก็จะย่ำขึ้นไปบนที่นอนแม่โออ่ะไป ไม่ต้องแวะคลังอ่ะไปมีเยอะแยะแล้วข้างบนน่ะไป ไป ไปข้างบนมีเยอะแยะแล้ว เออไปเลยแหม่จริง